ตอบคำถามท่านเทพบุตรปะติ้งโหน่ง เค พี พี ดี นะครับ อ่าขอเรียกสั้นๆว่าท่านเทพบุตรแล้วกันครับ สอบถามมาว่าขอสอบถามเป็นความรู้แล้วกล้องวงจรปิดจะเป็นพยานในส่วนไหนครับ หนึ่ง พยานวัตถุ สอง พยานบุคคล สาม พยานสิ่งแวดล้อม
เฮ้ย
พยานสิ่งแวดล้อมไม่มีนะครับ มีแต่พยานแวดล้อมนะครับ แล้วจะเอามาประกอบกับการกระทำความผิดได้ไหมครับ คือขออนุญาตแบ่งประเภทพยานให้ฟังนี้ เพราะว่าสิ่งที่ท่านเทพบุตรถามเนี่ยมันถามข้ามประเภทพยานกัน เดี๋ยวผมแบ่งให้ฟังจะเข้าใจง่ายมากกว่า ถ้าแบ่งพยานตามหลักกายภาพ มันจะแบ่งเป็นพยานวัตถุ พยานบุคคล และพยานเอกสาร กล้องวงจรปิดโดยสภาพของมันคือพยานวัตถุ ไอ้ไฟล์เฟยที่เป็นคลิปเสียงวิดีโอเนี่ยมันคือพยานวัตถุ แต่ถ้ามีการนำสืบบุคคลที่อยู่ในคลิปมาประกอบ ไอ้บุคคลนั้นกลายเป็นพยานบุคคล หรือถ้ามีการถอดเทป เคยเห็นไหมครับ เวลาเขาไลฟ์สดด่ากันเนี่ยมันยาวไง เขาก็ต้องไปจ้างถอดเทปออกมาว่าพูดอะไรบ้างใช่ไหมมาเป็นเอกสารใช่ไหม แล้วนำสืบพยานเอกสารนั้นประกอบกับคลิปวิดีโอ มันก็จะกลายเป็นพยานเอกสาร ขึ้นอยู่ว่าจะนำสืบตรงไหนอย่างไรนะครับ แต่โดยกายภาพมาแล้วกล้องวงจรปิดคือพยานวัตถุ ต่อมาที่ถามว่าพยานสิ่งแวดล้อม อันนี้ผมเข้าใจอาจจะพิมพ์เกินมานิดนึง คือกำลังจะถามว่ามันคือพยานแวดล้อมหรือเปล่าใช่ไหม อันนี้คือการแบ่งพยานตามน้ำหนักพยาน การแบ่งพยานตามน้ำหนักพยานเนี่ยมันจะแบ่งเป็นพยานโดยตรง รวมถึงประจักษ์พยานลักษณะนี้พยานโดยตรงนะครับ เช่นประจักษ์พยาน คือคนที่รู้ที่เห็นเห็นเหตุการณ์โดยตรง พยานโดยตรง หรืออาจจะเป็นประจักษ์พยานอย่างเงี้ยครับ ต่อมาพยานแวดล้อมที่คุณถาม คือคนที่ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ แต่อาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันเดินเข้าไปพร้อมปืนอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้เห็นตอนยิง ลักษณะนี้นี่คือพยานแวดล้อม กล้องวงจรปิดเป็นได้ทั้งพยานโดยตรง และพยานแวดล้อม ถ้ากล้องวงจรปิดนั้นถ่ายไปปุ๊บเห็นเลยนี่ชักปืนยิงจะจะโป้งเข้าไปนอนกองอย่างเงี้ยครับก็เป็นพยานโดยตรง แต่ถ้ากล้องวงจรปิดนั้นไม่เห็นตอนยิงอยู่ข้างทางนี่แต่เห็นว่าไอ้ผู้ต้องหาเนี่ยมันเอาปืนเหน็บเอวแล้วเดินเข้าไปในร้านน่ะได้ยินเสียงปั้งผ่านกล้อง แต่ไม่เห็นว่ายิงไม่ยิงก็จะเป็นพยานแวดล้อม <laughs> อันนี้อันนี้แล้วแต่การแบ่งนะครับ อธิบายให้ฟังอย่างนี้ แล้วจะเอามาประกอบกับการกระทำความผิดได้ไหมครับ พยานอะไรก็ตาม อะไรก็ตาม พยานวัตถุ พยานบุคคล พยานเอกสาร พยานโดยตรง พยานแวดล้อม ทุกอย่างที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าจำเลยถูกหรือกระทำความผิดสามารถนำมาได้หมด แต่น้ำหนักพยานจะต่างกัน เช่น พยานโดยตรงหรือประจักษ์พยาน น้ำหนักพยานจะมากกว่าพยานแวดล้อม ลักษณะนี้ครับ